เขาอกทะลุ จังหวัดพัทลุงนะครับ สัญลักษณ์ของพัทลุงเลย วันนี้งานเดือน 10 ส่งตายายนะ ก็เลยผ่านมาถ่ายทุ่งนากับเขาอกทะลุ พัทลุงเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะ สวยงามนะครับ น่าท่องเที่ยวมากๆนะพัทลุงอ่ะ เมืองแบบสบายๆ slow life นะ ช่วงนี้ต้นข้าวกำลังเขียวสวยเลยนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งของเขาอกทะลุที่พัทลุงนะ ข้าวกำลังแบบเพิ่งลงใหม่ๆนะ เขียวสวยงามนะ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ มีข้าวสังหยดที่มีชื่อเสียงนะ นี่นะฮะ